อ่ะ บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอ รอ คุณนะ คุณใด วันนี้มากับสาวใน สาวน้องใน มาครับ หาอยู่หากินนะครับ เอฟซี นะ หาหอยแล้ว หอยมันแล่นซ่านะครับผม
กินของที่มีขาวิ่งเร็วไม่ได้
นี่หอยนี่ ตักเอาเลยนี่ ฮึบ ฮึบ
ในทุ่งนาก็เยอะอยู่นะ
มันผอม นี่ของแท้นี่
เอามาคุนะ
จับไว้
เดี๋ยวไอ้แหลกถือคุให้
เออ
โอ้ เต็มสองคุนี่ก็
ในไม่เต็มหรอก คุใหญ่เกิน เอา ตักหอยครับ หอยเชอรี่ ทำเมนู อึดหาหลายมื้อแล้ว
โอ้ เขาก็ปิ้งกินนี่คักอยู่นะ ปิ้งแล้ว
ผัด ผัด ผัด
รังมดแดงนะ
ผัดกะเพราแซ่บอยู่ เอ้า โอ้ย นี่ บ้าเลย นี่ ไซส์นี้พอดีอ้วนเนี่ย พอดี ใหญ่ๆ มันไม่ค่อยอ้วนเนาะ อันนี้
เต็มถุงอยู่เลย
เน่าแล้ว นอนแล้ว อ่ะ มีที่ไหน เออ บ้า นี่ไง อุ๊ย อ้วน อีพี ยังไม่ถึงจุดมัน นี่ไง อีพีอ้วนเลย ตัวใหญ่มันค่อยอ้วน ตัวเล็กอ้วน นี่อ้วนแน่แบบนี้ ปึ๊บ นี่ก็ใหญ่หอย โอ้ หอยสองตัว อุ้ย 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 มา เอา เท นี่ มากับช่องดัง
มันจะดับแล้วตอนนี้
พายุ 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 พายุไม่กว่า พายุไม่กว่า ว้า ดับไงล่ะ ทำดีสักอย่าง เอฟซีก็เข้าใจอยู่ แต่เสียงหมาแล้ว หมาอยู่คนละข้างฝั่ง เห่าเฉยเลย นี่ เอา มา หาหอย พี่บ่าว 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 ลุงมันก็สมควรเนาะ สมควรเนาะ โอ้ นี่ โอ้โห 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 บิ๊กเลย บิ๊กเลย
นี่นะ มาพี่บ่าวนะ พี่บ่าวชวนมาหาของที่มันวิ่งไม่ได้นะท่าน
นี่แหละกินง่ายสุดแล้ว
มันก็คือหอยนะพี่น้อง
อร่อยนะ
หอยนี่มันถ้าไปหาในแปลงนาใครนี่ เจ้าของนานี่แทบจะสาธุเลย
หอย เพราะว่าเลยเนาะ
เพราะว่ามันเป็นศัตรูข้าวอันดับหนึ่งนะ
ใช่
นอกรองลงมาจาก
เรามันมาจาก
มันมีอะไรกว่าหอยไหม ไม่มีเลยเนาะ
กว่าหอยเหรอ
เออ หอยแน่เนาะ อันดับหนึ่งเนาะ
หนึ่งแล้ว หนึ่งแล้ว
หญ้านี่ไม่เกี่ยวเนาะ
หญ้านี่คนละส่วน
คนละส่วนกัน ว่าไงศัตรูข้าวนะท่านอันดับหนึ่งเลย
โอ้ยโอ้ย ไหนล่ะ ที่เอาไม่มีได้ไปได้
กางเกงผม กางเกงใหม่ได้พี่เบา
ไหน
ค่อยแต่ว่ามันหญ้าติดไปหมดแล้ว
เฮ้ยเอามีดฟันเอาเลย
ท่านเลยดอกเพียบเลย
ดูใครนะ มันมีไข่เป็ดนะครับนะ
โอ้มีก็หวานแล้วไม่คืนนะ
ไหนคือแล้ว
ไม่ได้คือเอาโน่นโน่นไม่เอาวะนะไม่ใช่โอ้
ใบไม้
ใบไม้ก็คือมารแต่ว่า
นี่ หากินง่ายๆอู้ บิ๊กไซส์เลย
เพียบบอก
มันใหญ่ดิ ดูนี่เพียบเลยเนี่ย นี่
นี่ตักเอาตักเอานะครับท่าน
หากินง่ายๆหากินยาก
มันเป็นของที่หาง่ายมาก
ดูเยอะเนาะ
โอ้บ้านแม่แรดเขาซื้อขายกันได้ไหนเลย
เออ
แม่ค้าขายส้มตำอ่ะนะ
เออ นี่ขายได้ถ้าขยันอ่ะเราเย็ด
แม่ค้าร้านส้มตำนะเขาซื้อนะ
ซื้อดิ
เออ
โอ้
โอ้เพียบเลย
เยอะ
หอยนี่หากินง่ายเนาะ
อ๋อ
ถ้าในกรุงเทพนี่ได้ซื้อได้เนาะ
ดู ซื้อดิ
มันไม่ได้หากินง่ายแบบนี้ในกรุงเทพนะ
อืม
ถึงมีก็บ่กล้ากิน
เออ
หอยในกรุงเทพนะ
นี่เรามั่นใจไง
มันเป็นหอยที่อยู่ในน้ำเสียเนาะ
อืม นี่มันก็
อันนี้ธรรมชาติ
น้ำเรามั่นใจแล้วก็มันไม่หนักไงมันไม่เยอะขนาดนั้นไม่เท่ากับกรุงเทพไง
โอ้ในกรุงเทพจะมีหอยแถวคลองน้ำริมทางอันนี้นะบ
เออ
กินเลย
เออ
บกล้ากินเลย
มันไม่มั่นใจเนาะ
โอ้หอยมันจะอยู่ได้หรือเปล่า อย่างเช่นคลองแสนแสบเนี่ยยกตัวอย่างนะ
โอ้ยไม่อยู่หรอก
ไปกับคนหนึ่งแล้วไม่กินถ้ามีนะ
ไม่มีดูน้ำโอ้โหเขียวหลุม
เคยเห็นไหมเจ้าเคยขี่ไหมขี่เรือไหมคลองแสนแสบ
เคย ไม่เคยขี่แต่ว่าอยู่ใกล้ๆตลอด ไหนเลย
อันนี้ก็หาอยู่บ่าวที่โชงูนะพี่
ดังประงู ไปแล้วไม่ทัน
เกือบ
เอฟเลยเอฟเลยนี่ดูดิ
หอยใหญ่
เอฟเลยหอยใหญ่
เบลอเลย
หอยเงอ
ประมาณ 2-3 หน่วยนี่โลเลย
หอยเงอหอยนี่เชอรี่สีทอง
เชอรี่สีทอง
นี่ เขาซื้อนะเนี่ยเขาเลี้ยงนะโอ้ย โอ้ย
นี่นะท่านสำหรับใครที่
ไหนปะ ต้อง
อยู่กรุงเทพเนาะ
การพันหอย
ซื้อได้พี่น้องเอ้ยอยู่กรุงเทพนะเจ้าสิกินก้อยหอยเชอรี่นี่ก็ซื้อได้
เออ
อยู่บ้านเฮานี่ซื้อบ่มีอันบ่ต้องซื้อ
พอได้กินอยู่
มันขายก็บ่ค่อยมีคนซื้อเท่าไหร่หรอก ก้อยหอยนี่
นี่คนขายคนซื้อก็มีแต่ว่า ผมมีคนหา
ส่วนใหญ่นะ หอยเชอรี่เนี่ยเขานิยมเอาไปขายให้พวกร้านส้มตำ
ใช่เขารับ
หรือไม่ก็เอาไปส่งเนาะเขา
ใช่
ส่งพวกไอในกรุงเทพในอะไร ผมเห็นนะเขาทำนะ เขาได้มาเยอะแล้วเขาใส่ถังน้ำแข็ง
ไม่ใช่
เขาใส่รถล่อง
นี่
ขาย
อุ้ยดู อ้วนพีพี
ใครที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าหอยบ้านท่าน
เยอะไหม
ขายกันกิโลเท่าไหร่
หอยใหญ่ไหม
แต่ว่าบ้านผมนี่ไม่ได้ซื้อนะพี่น้องเอ้ย
มีหอยเหม็นหรือเปล่าอุ้ยอะไรร้องอ่ะ
นี่ครับท่านโอ้หอยเพียบเลย
หอยเหม็นเนี่ย
ผมก็มาเปิดซิงไฟส่องกบอันใหม่ ครั้งแรกเลยเนี่ยได้มาเมื่อวาน
จ้ะ โคตรหอย สวดโจโก้ ไป
ท่าน ไม่ได้
ให้นาเมียให้นาก็เยอะแต่ว่ามัน
ในแปลงนาก็เพียบแต่ว่าหอยมันไม่อวบ
กลัวมันจะไม่ อุ้ม
สังเกตดูว่ามีหิ่งห้อยระยิบระยับนะท่านตรงโน้น
ว่าหิ่งห้อย
อุ ดมสมบูรณ์
บางครั้งก็เป็นกระสือด้วย
ส่วนใหญ่พี่บ่าว
บางครั้งก็เป็นปอบ
ส่วนใหญ่แถวบ้านเราก็ไม่ค่อยมีหรอกมีแต่หิ่งห้อยนี่แหละ ฉันมีกับบนเรือแล้วล่ะออกเอามาทำคลิปแล้ว
มีปอบก็ดังแล้วค่อย
เจอปอบสักทีนี่โอ้ยดังเลยคลิป รองเลยออกข่าวออกอะไรเลยแหละ
เห็ดไส้เนาะ
โอ้ยถ้าเจอเนี่ยไม่ได้วิ่งหนีได้เลย วิ่งเข้าใส่ได้พี่น้องเอ้ย
เหรอ
ถ่ายยังเห็นแบบซูมให้ดูเลยแหละ
นี่ เดี๋ยวไปดูห้วยข้างบนก่อนสักหน่อยนึงนะ
ไป
เดี๋ยวก็โอเคได้แบ่งกันคนละครึ่งก็โอเคฮะ
เดินไปทางโน้นเลยบ่ พอขากลับเราจะเดินไปโน้นเลยบ่
ไหน
หรือว่าจะเดินกลับทางนี้อีก
นี่ไปแค่นี้พอเนี่ยไปแค่ครึ่งเดียวพอ
เราจะได้ พอจะได้ทิ้งคู่ไอ้หนักๆนี้ไว้นี่ก่อน
ทิ้งนี่ละคู่อะ
โอ้ย
หนักนะไม่ใช่คนเล่นอะไรนะ
ตอนนี้ผมสละยานไปแล้วหนึ่งคู่น้องท่านเอาคู่เปล่าไป โอ้ยแขนแทบหลุด
หอย
โอ้ใคร
จับก่อน
โอ้ยลงไปหยิบแล้วพี่บ่าว บ่ได้หรอก ลงไปลงไป บ่ได้หรอก
เฮ้ย
บ่ได้นะ หอยสดโอ้โหอยู่อึ๊บอึ๊บเอ้ยอย่า
โก้
อึ๊บอึ๊บ
โอ้
เอ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
โอ้
ดูนะจะตักหอยได้หรือเปล่า
มันจุบมันจุบ
เฮ้ยอย่าเอ้ยอย่า
มันจุบมันจุบ
เฮ้ยจะฮึบจะฮักจะเฮ้ยอย่า
ไม่
อย่าหอยใหญ่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่าครับปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปวดชัว อ๋อไป
โอ้ดีชาแกกล้าไป
เดี๋ยวดูนะทีนี้ก่อน
สังเกตว่า ไหนเนี่ย จากที่มันอยู่ในทุ่งนาเนี่ยเขาจะใส่กระสอบแล้วก็มัดเอาไว้เลย ให้มัน เป็นกระสอบไป
เออ มีหอยบ่ เออ ที่ได้ไม่มีนะเพิ่นนะ เอาไป ไป ไป พอแล้ว เท
เราก็ทำการ
โอเค ไป ไป
เฮ้ย พอแล้วบ่เจ้า
พอแล้ว นี่ ไป ถือน้ำ
โอ้ แต่แจ๋ว
มา ถือ นี่ พอแล้วนี่ ได้แล้วครับนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม FC สวัสดีครับ
แบ่งหอยกันเกิดขึ้นนะทุกท่าน